สวัสดีค่ะ สัทรสปรีชาจารย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนการัญศึกษาค่ะ แผนการเรียนสามัญ แผนการเรียนมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการที่ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการและทักษะชีวิต แผนการเรียนสามัญของเราเป็นแผนการเรียนแรกเริ่มดั้งเดิมที่อยู่ควบคู่กับโรงเรียนการัญศึกษาที่ได้รับความเชื่อมั่นวางใจให้ดูแลนักเรียนจากรุ่นสู่รุ่นอย่างยาวนานกว่า 65 ปี ซึ่งเป็นสิ่งที่จะยืนยันในประสบการณ์และก็คุณภาพของเราค่ะ แผนการเรียนสามัญเรียนทุกวิชาอย่างเข้มข้นตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมการเรียนการสอนส่งเสริมกระบวนการคิดและการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล เราเลือกใช้หนังสือแบบเรียนที่มีมาตรฐานในระดับชั้นอนุบาล เราใช้ชุดสื่อกิจกรรมบูรณาการปฐมวัย โดยสถาบันวิจัยการเรียนรู้ซึ่งเป็นองค์กรที่ได้รับความนิยมในโรงเรียนอนุบาลชั้นนำทั่วประเทศค่ะ มีกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญาอย่างเหมาะสมตามวัย สำหรับระดับชั้นประถมศึกษา เราเลือกใช้หนังสือแบบเรียนที่ได้มาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการหลากหลายสำนักพิมพ์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักพิมพ์กระทรวงศึกษาธิการ นานมีบุ๊ก อจท พว และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ การเรียนการสอนโครงการและกิจกรรมต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อพัฒนาผู้เรียนทางด้านวิชาการ ให้มีทักษะความรู้ที่ครอบคลุมและก็เข้มข้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ด้านเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์และวิทยาการคำนวณค่ะ แผนการเรียนของเรานะคะ ส่งเสริมการสื่อสารทั้ง 3 ภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยเด็กๆจะต้องอ่านได้คล่อง เขียนได้คล่อง และสามารถวิเคราะห์ใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้นะคะ และยังเสริมด้วยคลาสกิจกรรมสนทนาภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมการทำงานแบบ bilingual เรามีรายวิชาที่ส่งเสริมสุขภาพการดูแลตนเอง ไม่ว่าจะเป็นวิชาสุขศึกษา วิชาพละบก พละน้ำของเราได้เรียนว่ายน้ำนะคะ รายวิชาที่ส่งเสริมด้านความคิดสร้างสรรค์และสุนทรียภาพทางอารมณ์ ได้แก่ศิลปะ ทัศนศิลป์ ดนตรีไทย และนาฏศิลป์ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือและเนตรนารีนั้น เราเน้นวินัยและทักษะชีวิต และการอยู่ร่วมกันค่ะ ในกิจกรรมชมรมนะคะ เรามีการเรียนแบบเปิดโอกาสนะคะ ให้เด็กๆได้เลือกเรียนตามความสนใจและความถนัดของตัวเองค่ะ คุณครูของเรามีประสบการณ์และก็มีความแม่นยำในเนื้อหาค่ะ แล้วยังไม่หยุดพัฒนาแต่เพียงเท่านี้ คุณครูของเรายังได้รับการเข้าเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน เพื่อให้ตอบโจทย์การพัฒนานักเรียนให้ได้มากที่สุดค่ะ เราทำงานร่วมกับนักจิตวิทยาพัฒนาการนะคะ เพื่อเราจะได้มีความเข้าใจนักเรียนให้ได้มากที่สุด เพราะเด็กๆแต่ละคนก็มีความต้องการที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายค่ะ การพัฒนาคุณภาพด้านจิตใจและความคิด เพื่อที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันและทำให้สังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ภายใต้แคมเปญ Respect karun เพื่อให้เด็กๆได้รู้จักให้เกียรติเคารพทั้งตนเองและผู้อื่น และภายใต้แคมเปญคำพูดไม่ได้มีไว้ทำร้ายกัน ในแผนการเรียนสามัญของเราได้ผลิตเด็กๆที่มีคุณภาพออกไปหลายรุ่นแล้วนะคะ เด็กๆที่จบจากเราไปในแต่ละรุ่น มีภาวะความเป็นผู้นำมีทักษะชีวิตและมีความสามารถมากๆค่ะ แผนการเรียนสามัญของเราน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งหากท่านผู้ปกครองอยากที่จะฝากให้โรงเรียนการันของเราดูแลบุตรหลานของท่าน สามารถโทรสอบถามนัดหมายหรือรับฟังข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-525-0727 หรือทักแชทเพจ Facebook ของโรงเรียนการัญศึกษาได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โรงเรียนการัญศึกษาของเรายังได้รวบรวมภาพถ่าย คลิปวิดีโอ กิจกรรมการเรียนการสอน และคอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย ไว้ในช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram และ TikTok ค่ะ ท่านผู้ปกครองอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจค่ะ และหวังว่าจะได้พบกันที่โรงเรียนการัญศึกษานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ